มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับ การขึ้นดอกหายหมดนะครับ ขึ้นดอกใหม่ของเวฟร้อยนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจหายนะครับ เพียงโทรหาช่างกุญแจชินนะครับ ไม่รื้อไม่ถอดนะครับ วิ่งมาขึ้นดอกใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่จะส่งมอบ เราจะมีการทดสอบให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้แม่เหล็กลูกค้าก็ล็อกด้วยนะครับนี่เราไล่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ เปิดนะครับ อ่านี่นะครับสายข้างซ้าย ถนัดนะครับอ่าเปิดปุ๊บแม่เหล็กนี้นะครับ ตอนหายล็อกอยู่นะครับ บิดได้เลยนะครับนี่ลูกค้าต่อสายตรงขับไปเรียบร้อยนะไฟ on ไม่ขึ้นนะครับ แต่กุญแจบิดได้ปกตินะครับนะครับล็อกคอได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นอันว่า สมมุติแบบในการขึ้นดอกใหม่นะครับของ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เปิดท้ายได้ปกตินะครับ นี่เด้งดึงขึ้นมานะครับ ทุบเข้าไป ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ มอเตอร์ไซค์รถยนต์จะหายจะลืมจะเพิ่มสามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ มีรถ mobile วิ่ง support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เรามาบริการที่สำนักงานใหญ่ บี Quick นะครับพระรามห้านะ พนักงานทำกุญแจหาย ช่างกุญแจชินก็มาถึงที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ